ครับวันนี้ รีโมท รถ Honda City รุ่นปี 2013 ไม่สามารถ control ได้ ไม่ว่าจะเปิดปิดไฟแดงก็ไม่ติด สวิตช์กุญแจของเราเป็นสวิตช์แบบพับ นี่ เดี๋ยวเราสันนิษฐานว่าน่าจะมีปัญหาจาก ตัว แบตเตอรี่ที่อยู่ในรีโมทนั้น อาจจะเสื่อมเสียเพราะว่า 5-6 ปีแล้วที่เราไม่ได้เปลี่ยนมา เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยน ตัวแบตเตอรี่กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูว่าการแกะสวิตช์ กุญแจแบบพับนั้นเขาแกะกันแบบไหนอย่างไรกับ Honda City รุ่นปี 2013 โอเค เดี๋ยวติดตามชมต่อนะครับ Sakda Shop ครับวันนี้เรามา ดูวิธีในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ ของ ตัวรีโมท กุญแจรถ Honda City ปี 2013 ปัญหาคือ กดเปิดปิดไม่ได้ เพราะว่าแบตเตอรี่น่าจะหมด เพราะว่าใช้งานมาประมาณสัก 5-6 ปีไม่เคยเปลี่ยนเลย แต่ว่าเราได้เปลี่ยนเคสตัวของ สวิตช์กุญแจนั้นไปนะครับ จากเดิมนั้นเขาไม่ได้เป็นแบบสวิตช์ กุญแจสวิตช์แบบ พับนะครับ เราไปทำการ เปลี่ยนมาใหม่ ก็เลยเป็นสวิตช์แบบพับ ทีนี้เรามาแนะนำวิธีในการถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่สวิตช์แบบพับของ Honda City ตัวนี้นะครับ ถ่านที่เอามาใช้ในการเปลี่ยนนั้นเป็นถ่าน ที่มีลักษณะที่พิเศษนะครับ ก็คือเขาจะมีขนาดไซส์เล็ก CR 1616 นะครับ รุ่น CR 1616 1616 นั้นจะมีความกว้าง diameter อยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาลองดู diameter จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ 15.84 ก็คือประมาณใกล้ๆกับ 16 นะครับมิลลิเมตรนี่ 15.84 ที่เราวัดได้นะ ลองดูอีกทีนะ คึบ นี่ 15.84 โอเค ส่วนถ่านที่เราจะเห็นทั่วไปอย่างแถวบ้านโป่งเนี่ย จะเป็นถ่านตัวใหญ่ รุ่น CR 2032 ซึ่งจะไม่สามารถใช้กับรีโมทได้นะครับถ่านตัวนี้จะมีทั่วไปตามร้านเซเว่น แต่ไม่สามารถเอามาใส่ได้นะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ diameter 19.83 ตัวนี้ใส่ไม่ได้นะครับ ถ้าท่านจะหาถ่านเปลี่ยนกับตัวรีโมทตัวนี้ต้องเป็นรุ่น CR 1616 นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีในการถอด อันนี้ตัวแบตเตอรี่เราถอดมาแล้วเป็นแบตเตอรี่ Panasonic CR 1616 เห็นไหมเอ่ย ถ้าใกล้จะมองเห็นไหม ไม่ชัด เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังละกัน เป็น Panasonic CR 1616 3 โวลต์ Make in Indonesia เราก็ไม่รู้ว่า ของแท้ของเทียมนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูทีแล้วกันว่าจะใช้ได้สักกี่เดือนกี่ปี เราไม่มั่นใจว่าของแท้ของเทียม เพราะว่าเราสั่งมา ส่งทางพัสดุมาครับ ฐานนี้ก็อยู่ที่ราคาประมาณ เท่าไหร่นะ35 บาท เนี่ย 5 ก้อน 35 บาท แต่ค่าขนส่งอีก 40 รวมเป็น 75 บาท ก็โอเคครับ ง่ายดี ทีนี้วิธีในการถอดเราใช้เหรียญบาทนะครับ เหรียญบาทหามุมที่จะถอดก็คือมุมนี้ เห็นไหมครับ มันเป็นรอยบาก เราก็เอาเหรียญบาทเข้ามา แล้วก็บิด ง้างครับ บิด ขึ้นบิดลงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะหลุดละ นี่เห็นไหม ข้อควรระวังคือเขาจะมีสำหรับตัว สวิตช์กุญแจแบบพับเนี่ยเขาจะมีเหล็กอยู่ทางด้านท้ายเนี่ยเขาจะหลุดหล่นหาย อย่างนี้ผมทำหายไปแล้ว นี่ก็เลย modify ใช้ลวด มาใส่แทนเพื่อคล้องเข้ากับกุญแจ สำหรับล็อกเกียร์ นี่ เราก็ใช้เหรียญบาทต่อ เหรียญบาท เหรียญบาท นี่อยู่นี่ แล้วก็มางัดอีกด้านหนึ่ง แงะเข้าไปครับ บิดซ้ายขวานิดหน่อยครับ ไม่ต้องใช้แรงเยอะ แค่นี้ครับ ก็จะออกมาแล้วนี่ เป็นตัวของสวิตช์กุญแจ แล้วส่วนตัวรีโมทนี่อยู่ที่ตัวนี้ นี่ ก็คือเขาจะระบุไว้เลยนะครับว่าแบตเตอรี่เป็น 3 โวลต์ใช้กับรุ่น CR 1616 มองเห็นไหมเอ่ย เขาจะระบุไว้เลย เห็นไหมไม่เห็นเนาะเอาไม่เป็นไรผมอ่านให้ฟังแล้วกัน เขาจะมีรายละเอียดบอกว่าเป็น CR 1616 แบตเตอรี่ นี่ใช้สำหรับ Honda โอเคเราก็ถอดออกมา แล้วก็กดตัวนี้หน่อยนึงนะฮะ กดด้านหน้าตัวปุ่ม เขาก็จะหลุดออกมาแล้ว หลุดมาเลย ชึบ นี่ <coughs> พอหลุดออกมาก็เป็นแบบนี้ นี่ ปกติถ้ากดปุ๊บไฟจะต้องติดตรงนี้ นี่ไม่ติด นี่เหมือนจะติด <laughs> แต่บางเบามาก สว่างน้อยมาก ทำไงต่อเราก็ถอดพิธีหามุม มันจะมีมุมบากเนี่ยฮะเห็นไหมครับ มุมบากตรงนี้ เป็นมุมบาก ตัวสวิตช์กุญแจอยู่ด้านบน ขีดสีขาวนี่ แล้วก็มุมบากอยู่ตรงนี้ เราก็ใช้เหมือนเดิมครับ เครื่องมือง่ายๆเราหาใกล้ๆตัวเราก็คือเหรียญบาทนี่เองครับ เหรียญบาท ก็บิดเหรียญบาทใส่เข้าไปในช่องบากแล้วเราก็บิดซ้ายบิดขวาก็ได้ ก็จะหลุดออกมาแล้ว ปึ๊บ นี่แค่นี้ครับ นี่ไงครับ ออกแล้วฮะ แค่เหรียญบาทใส่ แล้วเราก็ ง้างออกมา ปึ๊บ แค่นี้เห็นไหมครับ ง่ายๆ ไม่ใช่เรื่องยากเลย เสร็จแล้วเราก็เจอ นี่ไงครับ ถ่าน 1616 ก็คือถ่านตัวเก่า ก็จะมีไซส์ ก็คือที่เราซื้อมา ก็คือไซส์เท่ากัน นี่ แต่ถ้าเกิดไป ถ่านทั่วๆไปที่มีตามท้องตลาดทั่วๆไปอ่ะ มันจะใหญ่กว่า มันจะใส่ไม่ได้นะครับ นี่ครับ จะใส่เข้าไปข้างในไม่ได้นะ เพราะไซส์มันคนละไซส์กัน นี่ดูขนาดได้เลย อันนี้มีทั่วไปหาซื้อง่ายมาก แต่ว่ามันใช้ไม่ได้ คนละไซส์ อันนี้จะเป็นถ่าน พิเศษหน่อย เล็ก ไซส์เล็กลงมานิดนึง แล้วก็เอาออกมาเลย ไม่ใช่เรื่องยาก กึ๊บกึ๊บ นี่แค่ใช้ปลายนิ้วเล็บ จิกขึ้นมาเรียบร้อย ก็หลุดมาแล้วนี่เห็นไหม ขั้วบวกก็คือด้านหลังเป็นขั้วบวก เอาขั้วบวกนี้วาง ขั้วลบอยู่ด้านหน้า ทีนี้เราเอาถ่านใหม่ นี่คือถ่านเก่าออกไปอยู่ด้านนี้ นี่คือถ่านใหม่ที่แกะมาจาก ซองแพ็คที่มา ขั้วบวกไว้ ด้านหลัง ขั้วลบอยู่ด้านหน้า นี่คือขั้วลบ อันนี้คือขั้วบวก โอเค ขั้วลบ เอาขั้วบวกลง ใส่เข้าไป ไม่ใช่เรื่องยากเลย ชึบ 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 นี่ใส่มาด้านนี้ ใส่แทงเข้ามาด้านนี้นะครับ ใส่เข้ามาแล้วกดปึ๊บ แค่นี้ เรียบร้อยครับ ง่าย ง่ายไหมครับ เห็นไหมเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ประกบเข้าที่เดิม ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากมาย เราจำได้ใช่ไหมครับว่าบากอยู่ตรงไหน นี่คือรอยบาก นี่ก็คือรอยบาก ที่เขาบากไว้ แล้วก็ใส่เข้าไปที่เดิม เห็นไหมครับ นี่ ตำแหน่ง โอเค มองดูโดยรอบ เรียบร้อยแล้วเราก็กดปึ๊ก นี่ เราลองเทสดู ไฟจะติดไหม ว่านี่ไฟตรงนี้จะติดไหมครับ ลองดูนะครับ 1 2 3 เปิด เอาโหฮะ แดงปี๊ดเลยครับ ที่ตัวรถดังแป๊กๆแน่แล้วกดล็อก น่าดังปล็อกเลยที่ตัวรถได้ยินดังปล็อกเลย นี่เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ การเปลี่ยน ถ่านให้กับตัวรีโมทสวิตช์แล้วก็ ประกอบเข้าที่เดิม ตัวนี้เลย นี่เห็นไหมครับ ไม่ใช่เรื่องยากปึ๊บนี่ นี่แค่นี้เอง แล้วทำง่ายก็ตัวนี้ก็มาประกอบเข้าที่เดิม นี่ เรามีตัวนี้เข้ามาด้วย พอดีมีกุญแจล็อก เบรกมือกับเกียร์ครับ ก็เลยต้องมีใส่ไว้สักหนึ่งตัว นี่เรียบร้อย พร้อมปึ๊บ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 แค่นี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้เองไม่ยากเลย สวิตช์พับเก็บ เปิด ติดนะครับ สีแดงติด ล็อกครับกด ดังป๊อกเลยฮะ สีแดงติด โอเคครับ ง่ายครับ ไม่ใช่เรื่องยากเลย ใครๆก็ทำได้ เครื่องมือไม่ต้องใช้อะไรครับ เหรียญบาท เหรียญบาท เหรียญเดียว แค่นั้นเองนี่ แค่เหรียญบาท ก็สามารถถอดได้แล้ว โอเค ถ้าท่านชอบใจ คลิปของ Sakda Shop ก็อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปนำเสนอ ง่ายๆในการใช้เครื่องไม้เครื่องมือ โอเค จาก Sakda Shop ครับ ท่านนี้ก่อนครับวัตเน่ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยน ถ่านให้กับตัว รีโมทสวิตช์รีโมทของรถ Honda City ปี 13 เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาลอง test กันเลยนะครับว่า ใช้งานได้หรือไม่เราจะเปิด Open ก่อนนะเปิดประตูปลดล็อกปลดล็อกปลดล็อกโทษที เปิดฟังเสียง นี่ไฟติดเลยเห็นเปล่าครับ แล้วเกิดเรากดล็อกปุ๊บ เรียบร้อย 1 2 3 โอเค สามารถใช้งานได้ เป็นไงครับ ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ ในการที่จะเปลี่ยนถ่าน แบตเตอรี่ด้วยตัวเองครับ กับ Honda City รุ่นนี้ใช้กับ สวิตช์กุญแจแบบพับ นี่ โอเคนะครับ โอเค ถ้าชอบใจอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Sakda Shop ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิป ดีๆ ใหม่ๆนำเสนอให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ ได้รับชมต่อไปนะครับ ตอนนี้ก่อนครับ วัตเน่